คนหนึ่งกินให้ดูทุกวัน เล่าให้ดูทุกวัน กับไอ้คนหนึ่งเอาแต่ภาพมาวาง ลูกค้าจะเชื่อใจใคร และไอ้สินค้าผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนาะ สินค้าพวกกาแฟพวกอะไรหลาย ๆ อย่างอะ เราก็ซื้อเราก็กินของตลาดอยู่แล้ว ถ้าเรามาซื้อตัวนี้ที่เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพเพื่อความงาม แต่เป็นรสชาติกาแฟเป็นรสชาติโกโก้ มันเพื่อความงามเพื่อสุขภาพเนาะ ถ้าเราซื้อของเหมือนราคาส่งอะซื้อ 2,500 ได้ใช้สินค้าราคาทุนได้ คอร์สเรียนฟรีตลอดชีวิต ระบบหลังบ้านอัจฉริยะที่ช่วยให้เราขายโน่นนี่นั่นได้ ระบบการเรียนการสอนจาก CEO ผ่านไลน์ผ่านซูม ผ่านระบบหลังบ้านอัจฉริยะ กับหลาย ๆ อย่าง สิทธิพิเศษเยอะแยะที่หาที่ไหนไม่ได้ กาแฟน่ะ โกโก้น่ะ กินที่อื่นอยู่แล้วอะ เปลี่ยนมากินกับเรา และได้ส่วนลดได้ตังค์ขายออนไลน์ก็ได้ ได้เรียนคอร์สพิเศษฟรี หาไม่ได้ง่าย ๆ นะ เราว่าเราเก๋านะ เราเจ๋งนะ <laughs> อยากอยู่ทีมเราทักมานะ ความรู้การเรียนการสอนสิทธิพิเศษเพียบจะบอกให้ จะบอกว่า ถ้าแม่ค้าสองคนเนาะ คนหนึ่งกินให้ดูทุกวัน เล่าให้ดูทุกวัน กับไอ้คนหนึ่งเอาแต่ภาพมาวาง ลูกค้าจะเชื่อใจใคร และไอ้สินค้าผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนาะ